สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมานำเสนอให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับฟังกันครับ โทนี่กลับไทย ลุยรื้อเพื่อไทยก่อนหายนะ จากบทความเมืองไทย 360 องศา แม้หลายคนยังไม่เชื่อนักกับการประกาศกลับประเทศไทยครั้งล่าสุดของโทนี่ หรือนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี ผู้หลบหนีคดีในต่างประเทศ โดยคราวนี้ย้ำว่าจะกลับมาในเดือนกรกฎาคมซึ่งเป็นเดือนเกิดของเขา อ้างเหตุผลว่าแก่แล้วและจะกลับมาเลี้ยงหลานไม่ยุ่งเกี่ยวการเมือง นายโทนี่หรือทักษิณชินวัตรกล่าวในรายการคุยแหลกแดกดึก เมื่อ 3-4 วันก่อน ซึ่งมดดำคชาภาเป็นพิธีกรเดินทางไปสัมภาษณ์ที่สิงคโปร์ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาว่า ตอนนี้หลาน7 คนแล้วถึงเวลาต้องไปเลี้ยงหลานพ่อแม่เป็นวัยต้องทำงานปู่ย่าตายายมีหน้าที่เลี้ยงหลานเพื่อให้พ่อแม่ได้ทำงานได้เต็มที่ ส่วนจะมีโอกาสกลับไปเป็นนายกหรือไม่นายทักษิณกล่าวว่าแก่แล้วหมดสมัย วันนี้เป็นยุคของคนรุ่นใหม่ไม่ใช่ยุคคนแก่คนแก่บางทีแนะนำก็อย่าไปบังคับเพราะเราไม่ทันเด็ก คนแก่แม้เข้าใจเด็กแต่เข้าใจแบบคนเรียนภาษาอังกฤษในประเทศไทย สู้คนโตเมืองนอกที่เรียนรู้ภาษาอังกฤษแล้วพูดภาษาอังกฤษแตกฉานไม่ได้ น้องอิงบอกว่าพ่อไม่ต้องมายุ่งแล้วพ่อแก่แล้วให้คนรุ่นใหม่เขาคิด เราให้คำแนะนำจากประสบการณ์ให้เขามีสติเองแต่อย่าไปบังคับสมัยพ่อทำอย่างนี้ลูกทำอย่างนี้ไม่ได้ถ้าทำอย่างนั้นเจ๊งเลยเพราะมันไม่เหมือนกัน วิธีคิดภาษาพูดอยากเห็นอนาคตแบบไหนของคนรุ่นใหม่กับคนรุ่นเก่าไม่เหมือนกัน เราประวัติเยอะอดีตเยอะอนาคตสั้นจุดจูคนรุ่นใหม่อดีตน้อยแต่อนาคตยาว เขาจะมองอนาคตของเขาได้ดีกว่าที่เรามองเพราะอนาคตเราสั้น วิธีคิดมันเปลี่ยนไปมากต้นอ่านหนังสือเยอะมันก็ได้ระดับหนึ่งไม่ลึกซึ้งเท่าที่ไว้เขาคิด ต่อข้อถามว่าเดือนกรกฎาคมนี้กลับไทยแน่นอน นายทักษิณย้ำว่ากลับแน่นอน น้องอิงจะเป็นคนบอกวันไหนเวลาเท่าไหร่ ยอมรับแก่แล้วอายุ 72 ถึง 73 แล้วจะไปเลี้ยงหลานไม่ยุ่งเกี่ยวการเมือง เมื่อถามว่าวันเดือนเกิดกรกฎาพอดีด้วยนายทักษิณกล่าวว่า 26 กรกฎาคม ที่บอกว่าหลายคนไม่ค่อยเชื่อถือนักเป็นเพราะว่าที่ผ่านมา นายทักษิณชินวัตรก็เคยพูดแบบนี้หลายครั้ง แต่เมื่อถึงเวลาก็ไม่กลับ อ้างโน่นอ้างนี่ครั้งล่าสุดอ้างเรื่องปัญหาสุขภาพเรื่องความปลอดภัยสารพัด อย่างไรก็ดีในช่วงก่อนการเลือกตั้งเขาก็เคยกล่าวทำนองว่าจะกลับไทยภายในเดือนกรกฎาคมซึ่งเป็นวันเกิดของเขาวันที่ 26 กรกฎาคม หากนับดูแล้วก็ยังเหลือเวลาอีกเดือนกว่า แต่เมื่อย้ำชัดเจนว่ากลับเดือนกรกฎาคม ก็ต้องว่ากันตามนั้นแล้วกัน เพราะโดยความเป็นจริงแล้วสำหรับโทนี่สามารถกลับไทยได้ตลอดเวลา เพราะเขาเป็นคนไทยจะกลับเมื่อไหร่ก็ได้ไม่มีใครห้ามได้ เพียงแต่ว่าเขาต้องมารับโทษจากคำพิพากษาของศาลในคดีความผิดถึงที่สุดรวมแล้วต้องติดคุกกว่า 10 ปีทีเดียว และยังมีคดีที่ยังอยู่ในศาลอีก 2-3 คดี อย่างไรก็ดีหากเชื่อว่า นายทักษิณชินวัตรจะกลับมาจริง ก็ต้องมาตั้งสมมุติฐานกันใหม่ว่า ต้องมีสาเหตุมาจากเรื่องการเมืองเป็นหลัก โดยเฉพาะเป็นเรื่องปัญหาภายในของเขาเอง โดยเฉพาะปัญหาของพรรคเพื่อไทยนั่นเอง รับรู้กันอยู่แล้วว่าการเลือกตั้งครั้งล่าสุด เมื่อวันที่ 14 พฤษภาคมที่ผ่านมา พรรคเพื่อไทยพ่ายแพ้ให้กับพรรคก้าวไกล ซึ่งถือว่าเป็นความพ่ายแพ้ครั้งแรก นับตั้งแต่พรรคไทยรักไทยเป็นต้นมา และยังถือว่าเป็นความพ่ายแพ้ของนายทักษิณชินวัตรอีกด้วย และที่สำคัญยังเป็นความพ่ายแพ้ให้กับพรรคที่เหมือนกับว่าเป็นการแตกหน่อมาจากเพื่อไทยอีกด้วย เพราะมีฐานเสียงเดียวกันมาก่อน โดยคราวนั้น นายทักษิณได้ออกมาพูดในทำนองว่าเป็นยุคของคนรุ่นใหม่ คนอายุมากหรือคนแก่ควรถอยออกไป เป็นการส่งสัญญาณออกมาให้เห็นอย่างชัดเจน ขณะเดียวกันยังเป็นสัญญาณให้เห็นอีกว่าในอนาคตอันใกล้นี้สำหรับพรรคเพื่อไทยแล้วจะต้องมีการปรับกันครั้งใหญ่โดยคนรุ่นเก่าต้องถอยออกมา แม้ว่าสำหรับพรรคเพื่อไทยแล้วอาจต้องมีรายละเอียดมากมายตามมา เพราะอย่างที่รับรู้กันก็คือเป็นพรรคของครอบครัวชินวัตรไม่ต่างจากพรรคเถ้าแก่แทบทุกอย่างอยู่ที่การขับเคลื่อนของคนในครอบครัวนี้ โดยเฉพาะจากนายทักษิณชินวัตร ดังนั้นหากบอกว่าความพ่ายแพ้ที่เกิดขึ้นย่อมหมายถึงนายทักษิณเท่านั้นที่พ่ายแพ้ หากย้อนคำพูดของนายทักษิณที่ยอมรับสภาพว่าหมดยุคคนรุ่นเก่าที่ต้องถอยออกมา พร้อมกับชมเชยแนวคิดของพรรคก้าวไกล แต่ในขณะเดียวกันเมื่อวันก่อนเขาก็กล่าวโทษว่าในความพ่ายแพ้ดังกล่าวเป็นเพราะถูกถล่มด้วย I.O. อย่างหนักหน่วงเช่นเดียวกัน ดังนั้นหากจับใจความจากความพ่ายแพ้ของพรรคเพื่อไทยในความเชื่อของนายทักษิณก็คือแพ้ให้กับพรรคก้าวไกลเป็นยุคของคนรุ่นใหม่ ขณะเดียวกันก็สามารถจับสัญญาณได้ชัดเจนว่าสำหรับพรรคเพื่อไทยแล้วถึงเวลาต้องการมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ แน่นอนว่าการเปลี่ยนแปลงที่ว่านั้นในความหมายที่สื่อออกมาก็คือจะเป็นยุคของคนรุ่นใหม่ ที่ว่าก็คือนำทัพโดยอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรนั่นเอง เพราะในคำพูดของเขาได้ชื่นชมแนวคิดและสปิริตของอุ๊งอิ๊งอยู่ตลอดเวลา อย่างไรก็ดี เมื่อมาเชื่อมโยงกับการประกาศกลับไทยของเขาที่ระบุว่าจะกลับมาในเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้ มันก็พอเดาทางได้ว่าสาเหตุหลักนอกเหนือจากการมาเลี้ยงหลานแล้ว แน่นอนว่าต้องกลับมารื้อพรรคกันครั้งใหญ่ ก่อนที่จะเกิดหายนะในการเลือกตั้งคราวหน้า เพราะเห็นสัญญาณแล้วว่าคู่ต่อสู้ของพรรคเพื่อไทยที่น่ากลัวที่สุดก็คือพรรคก้าวไกลนั่นเอง และนี่อาจเป็นสาเหตุสำคัญที่เขาต้องกลับมาจริงๆแล้วก็ได้ ขณะเดียวกันด้วยเงื่อนไขทางการเมืองในเวลานี้ที่พรรคเพื่อไทยเป็นพรรคอันดับ2ต้องปล่อยให้พรรคก้าวไกลเป็นแกนนำตั้งรัฐบาลผสม8พรรคแต่ก็ยังไม่มีความแน่นอน แม้ว่าจะรวบรวมเสียงได้ถึง313เสียง แต่ก็ต้องได้เสียงถึง376เสียงสำหรับการโหวตนายกรัฐมนตรี ต้องหาเสียงจากสวมาเติมอีก แต่เท่าที่ประเมินแล้วคงได้ไม่ครบ เพราะมีสวส่วนใหญ่อ้างเหตุผลเรื่องการแก้ไขมาตรา 112 ไม่โหวตให้ ขณะเดียวกันนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลยังมีปัญหาเรื่องร้องเรียนเรื่องถือหุ้นสื่อ ถือว่าลูกผีลูกคนรอดยากเสียด้วย หากไม่รอดถือว่าก้าวไกลจบเห่ เพราะมีแคนดิเดตนายกแค่คนเดียวเท่านั้น เอาเป็นว่าแค่ด่านแรกคือด่านสวก็ไม่น่ารอดแล้ว ไม่ต้องไปถึงเรื่องถือหุ้นสื่อ ก็ไม่น่าถึงฝั่ง สาเหตุและเงื่อนไขดังกล่าวมาทั้งหมด อาจเป็นคำตอบว่าทำไมนายทักษิณชินวัตรถึงกับนั่งไม่ติด ต้องรีบเก็บกระเป๋ากลับบ้านอย่างจริงจัง เพราะคงไม่ใช่ด้วยเรื่องมาเลี้ยงหลานอย่างเดียวแน่ แต่หากไม่รีบมาด้วยเรื่องมารับส้มหล่น พลิกกลายเป็นแกนนำรัฐบาลกุมอำนาจรัฐพร้อมกับรื้อพรรคครั้งใหญ่ ก่อนจะเจอหายนะในการเลือกตั้งคราวหน้า หากไม่รีบทำอาจหายไปจากประวัติศาสตร์การเมืองไปเลยก็ได้ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ